โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC Tv นะครับ วันนี้ผมก็มาแจกบวกรีวิวแอดออน PieceFruit V5.7 นะครับก็เขาก็ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับซึ่งแอดออนนี้ครับก็จะมีการอัปเดตอะไรบ้างเนี่ยก็รอติดตามชมนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นใจผมเนี่ยทำคลิปต่อไปครับ ก็ถ้ากดแล้วครับ ไปรับชมกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่เขาทำการอัปเดตมานะครับก็เขาก็จะทำการอัปเดตเกี่ยวกับผลปีศาจมาแบบหลายผลมากเลยครับเดี๋ยวเรามาดูที่ผลแรกนะครับผลแรกก็จะเป็นผลของโมโมโนสุเกะนะครับนี่เลยนะ มันก็จะเป็น ร่างต่างๆนะครับซึ่งร่างแรกก็จะเป็นร่าง base ครับนี่ประมาณนี้เลยครับ นะ ร่าง base เนี่ย แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นร่าง ไฮบริดนะฮะปึ๊บนี่ประมาณนี้เลยครับดูดิ โคตรจะเท่นะครับดู นะฮะการกระโดดก็จะประมาณนี้ครับ นี่ฮะเห็นไหม ร่างไฮบริด ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นนะครับในอนิเมะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับดูดิแต่ผมว่ามันเท่ดีนะ แล้วก็เวลาเรากดนั่งครับมันก็จะเป็นการแบบเหมือนเอามือมากันอะไรประมาณนี้ครับนี่ฮะประมาณนี้เลย แล้วก็มันมีอีกร่างนึงครับที่เขาทำการอัปเดตมาฮะก็จะเป็นร่าง full form นั่นเองครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับเนี่ยผมกดไปมันก็ใช้ไม่ได้นะ ก็ถ้าใครรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคือไปหาข้อมูลมาก็ไม่เจอครับว่าใช้ยังไงนะก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปของ เจ้าของ add-on นี้ครับที่เขาทำการแปลงร่างนะเนี่ยฮะหน้าตา ร่าง full form ก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมผมก็จะขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยนี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับผลนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับที่เขาทำการอัปเดตมานะก็หลักๆก็จะเป็นร่างไฮบริดแล้วก็จะเป็นร่าง full form นะครับซึ่ง full form เนี่ยก็ผมเนี่ยไม่สามารถแปลงร่างได้นะ ก็จะขึ้นรูปไว้แทนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับก็มาดูการอัปเดตต่อไปฮะก็คือเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับผลของ ไคโดนั่นเองครับซึ่งไคโดครับก็จะเป็นการอัปเดตของร่างต่างๆนะครับก็อันแรกก็จะเป็น ร่าง base ครับซึ่งร่าง base ก็จะมีประมาณนี้เลยครับนี่เห็นไหมก็จะมีเขาประมาณนี้เลย ร่าง base ครับ นี่ฮะแล้วก็ร่างต่อไปนะเดี๋ยวผมขอเอา หยิบออกมาแล้วกันร่างต่อไปฮะก็จะเป็นร่างไฮบริดนะฮะ ร่างไฮบริดนี่ร่างไฮบริดก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหมก็จะมีแบบเขาเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวเนี่ยก็จะเริ่มกลายเป็นมังกรนะครับประมาณนี้เลย เห็นไหม ประมาณนี้ครับแล้วก็ร่างที่เขาทำการอัปเดตมาฮะก็จะเป็นร่างเกี่ยวกับ full form แล้วก็จะเป็น Flaming Dragon นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้อีกเช่นเคยนะครับเห็นไหมผมกดไปก็มันขึ้นตรงสื่อเหมือนเดิมเลยนะก็ถ้าใครรู้ว่าใช้ยังไงนะก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ครับคือผมไม่รู้จริงๆนะตอนนี้ นะฮะแต่ผมก็จะขึ้นรูปไว้แทนนะร่าง full form นะครับนี่เลยร่าง full form ผมจะขึ้นรูปว่าประมาณนี้เลยนะเห็นไหม ประมาณนี้เลยแล้วก็จะไปก็จะเป็นFlaming Dragon นะครับก็นี่ฮะผมก็จะขึ้นรูปไปเหมือนเดิมนะครับเห็นไหม หน้าตาประมาณนี้เลย Flaming Dragon เนี่ยแบบเท่มากเลยนะ ก็ถ้าใครแบบอยากได้รายละเอียดแบบมากกว่านี้ก็ไปดูที่ ช่องของเจ้าของ add-on เลยนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะคือผมก็จะรีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลของไคโดนะที่เขาทำการอัปเดตมาก็ร่างเนี่ยก็ค่อนข้างจะเท่นะครับ ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับผลโมจินั่นเองครับนี่เลยประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราทำการกินเลยนะหลังจากที่เรากินไปครับมันก็จะมีไอเทมขึ้นมา2ชิ้นครับประมาณนี้เลยอันแรกฮะก็จะเป็นการที่ทำให้ตัวเราเนี่ยกลายเป็นโมจินะเห็นไหมประมาณนี้เลยเห็นไหม เป็นโมจิแล้วก็ไอเทมที่2เนี่ยก็คือเป็นการใช้ skill ครับซึ่ง skill เนี่ยก็จะมีอยู่5 skill นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่ม skill แรกเลย skill แรกฮะก็จะเป็นการ เหมือนว่าเป็นต่อยออกไปครับเป็นโมจิเห็นไหมประมาณนี้เลยครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะปรับมุมกล้องให้เห็นแบบชัดๆนะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดู skill แรกเลยครับ ปึ๊บ อ๋อนี่ skill ที่2นะครับก็ขอโทษขออภัยนะ skill ที่2ก็จะประมาณนี้เลย ก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรา ใช้ skill ที่3ต่อเลยครับ ปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็จะมีโมจิรวมมาก็จะเป็นการระเบิดครับประมาณนี้เลย นะฮะ แล้วก็ skill ที่4นะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นการแบบ ต่อยนะครับประมาณนี้เลยเห็นไหมเป็นโมจิแบบยืดออกมานะครับก็จะเหมือนในอนิเมะเลยนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับคือแบบมันจะเท่มากๆนะ skill ที่5ครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหม มันก็จะแบบหมุนมุมกล้องตามด้วยนะ เนี่ย นี่ประมาณนี้นะครับดูดิ โคตรอลังการนะสำหรับ skill ที่5นะครับดูดิ ประมาณนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวเราเริ่มใช้ skill ที่1ใหม่อีกครั้งนะครับ ปึ๊บ นะเป็นการต่อยออกไปแล้วก็ skill ที่2นะครับ ปึ๊บ นี่ skill ที่2ฮะก็จะเป็นแบบมีโมจิโผล่ขึ้นมาจากพื้นนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ skill ที่3ครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมก็จะมีโมจิแบบเข้ามาแล้วก็ระเบิดนะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อไป skill ที่4นะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ ก็จะเป็นการแบบโมจิแบบยืดออกมาต่อยครับประมาณนี้เลย แล้วก็ skill ที่5นะครับ ปึ๊บ นี่ประมาณนี้เลย skill ที่5ครับคือแบบโคตรอลังการอ่ะ ดูดิ มุมกล้องแบบหมุนตามด้วย นี่ฮะ นี่ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ skill ที่5นะครับโอ้ ตกน้ำด้วยนะ สำหรับผลโมจิก็มีการอัปเดตประมาณนี้เลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการอัปเดตต่อไปฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับฮาคินั่นเองครับคือจะเป็นฮาคิแล้วก็จะเป็นการเคลือบดาบนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเราทำการกดไปก่อนเลยครับปึ๊บนะฮะเห็นไหมวิธีใช้ฮาคิ5เราก็สามารถเลือกส่วนเลยครับที่เราจะแบบว่าจะเลือก เคลือบตรงไหนครับผมก็จะเคลือบตรง ตรงตัวแล้วกันเนาะเฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวเราเลยการเลือกก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ นี่ฮะผมก็จะทำการเคลือบที่ตัวนะครับก็กดไปเลยปุ๊บ นี่ดูดิ ขนาดการเคลือบฮาคิก็โคตรอลังการนะครับดูดิ เนี่ยประมาณนี้เลย แล้วก็ถือดาบครับนี่เลยที่เขาทำการอัปเดตมาก็จะเป็นการเคลือบฮาคิที่ดาบนะฮะก็คือวิธีเคลือบฮะก็คือทำการกดย่อนะครับ ปุ๊บ นี่อันนี้ก็จะเป็นโยรุนะครับดาบโยรุ ประมาณนี้ครับก็จะมี เอฟเฟกต์สีเขียวนะครับประมาณนี้เลยครับ นี่ดูดิ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นโยรุสีขาวนะครับนี่ดาบโยรุสีขาวก็ทำการเคลือบไปครับปึ๊บ นะฮะเอฟเฟกต์ครับมันก็จะต่างจากโยรุธรรมดาครับก็จะเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์สีแดงนะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ย นี่ดูการฟันก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ประมาณนี้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเคลือบฮาคิที่ดาบนะครับ สำหรับการอัปเดตวันนี้ฮะก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นใจผมเนี่ยทำคลิปต่อไปนะครับก็ถ้าใครสนใจ add-on นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปผมเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ